สวัสดีครับ นี่ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันในเรื่อง สายชาร์จเก่าๆนะครับ อย่าทิ้งนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับพวกหูฟังเนี่ยครับอันนี้มันก็คือเสียแล้วเสียบ้างไม่เสียบ้างนะครับก็คือแบบ แต่ในส่วนมากเนี่ยเสียหมดเลยครับก็คือ มันแบบ หูฟังดังข้างไม่ดังข้างเนี่ยครับอะไรประมาณนี้นะครับก็คือ ปลั๊ก หักบ้างแตกบ้างนะครับก็คือเหลือแต่หัว หลายๆอย่างครับก็คือแบบสายแจ็คขาดบ้างอะไรเงี้ยครับก็คือผมก็เก็บเอามารวมกันครับแต่วันนี้รู้สึกว่ามัน เริ่มรกแล้วครับแล้วช่วงนี้แบบโควิดเนาะครับ สถานการณ์ย่ำแย่ครับก็คือแบบผมก็ไม่รู้จะตกงานด้วยครับไม่รู้จะทำอะไรครับ ก็คืออยู่ว่างๆนะครับ ผมไปร้านของเก่ามาผมเจอพัดลมมาตัวหนึ่งครับ นี่ครับแต่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับผมกดให้ดูนะครับ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับว่าผมกด เนี่ยครับ ถ้า พับนี่ ไม่มีขยับเลยนะครับผมจะมาทำที่ชาร์จกันนะครับวันนี้ <coughs> ซึ่งรูชาร์จเนี้ย เพื่อนๆดูดิครับ พอจะเห็นไหมครับว่ามันเป็นสนิมนะครับข้างใน เห็นไหมครับ สนิมแบบ คือถ้าจะให้ผมไปหารูชาร์จแบบเนี้ยนะ <laughs> โหขี่รถไปหาแล้วถ้าซื้อมาได้ก็จริงนะครับ แล้วสภาพรูอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับสนิมข้างในถ้ารูมันใช้ไม่ได้ก็โอ้ออกไปหาเปลืองน้ำมันไหนจะร้อนแดดครับก็สรุปแล้วก็คือขี้เกียจไปนะครับถึงไปมันก็ได้ไม่คุ้มเสียนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาทำที่ชาร์จแบตกันนะครับ ทำเอาไว้ใช้เองนะครับ ไอตัวเนี้ย ผมก็ เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้คือตัวเนี้ยผมได้มาจากบอร์ด ตัวนี้นะครับ ก็คือผมไม่ได้ใช้แล้ว ผมก็จะเอามาทำประโยชน์ก็คือว่ามันใส่กับที่ชาร์จได้นะครับ ก็คือว่ามันเป็นตัวเมียของที่ชาร์จเนี่ยครับก็คือวันนี้จะเอามาทำที่ชาร์จแบตตัวนี้เอานะครับ ก็เหมือนตัวนี้แหละครับ ตัวเดียวกันครับ เหมือนกันครับ แต่ทีนี้ผมจะมาทำที่ชาร์จแบตเพราะว่าตัวเนี้ย แบตตัวนี้มันหมดแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ ชาร์จไฟบรรจุเข้าไปได้เพราะว่า รูตัวเนี้ย รูชาร์จมันเสียครับ นี่ผมจะมาทำก็คือชาร์จไฟนะครับ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมหาสายชาร์จเอานะนี่ ได้ปะ อ๋อใช้ได้ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ เราต้องลนไฟนะก่อนนะครับผม ฟับ ไฟแช็กอันนี้เชื่อมได้นะครับ บัตรกีเป็นหัวแรงได้นะครับผม ไอที่เป็นรถรั่วขึ้นมานี่ไม่ต้องเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ มันเอาไว้บัตรกีแบบ หัวแรงฉุกเฉินนะครับ อุ้ย แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ผมต้องเสียบ มันเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าขั้วบวกขั้วลบ เดี๋ยวใส่ผิดขั้วนะครับผม เอาแล้วสายมันนี่ <laughs> ทำเองลืมเองนะครับผม ช่วงนี้นี่แย่กันหมดเลยนะครับ ผมเองนี่แทบจะไม่มีกินแล้ว บ้านผมก็จนด้วยครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีแรงทำคลิปต่อไปนะครับผม เราก็พันฟ้าบ ฟ้าบ เรียบร้อยหนึ่งเส้นครับ ขั้วบวกนะครับ ไม่ใช่ใส่ผิดขั้วนะเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับ ฟับ เราก็จะเอาประมาณนี้พอ แล้วทีนี้ก็เอากาวนะครับผม แตะๆมันสักหน่อยนะครับผม จะประมาณนี้นะ ครับ น่าจะได้แล้วแหละ ไม่ให้มันหลุดนะ ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ แล้วเราก็เอาไปชาร์จเลย นี่นะครับ เราก็จะชาร์จกับตัวนี้นะครับผม ฟับ ที่ชาร์จแบตนะครับผม อันนี้ก็ไว้วางไว้ก่อนนะ แล้วทีนี้เรามาดูลำโพงที่ได้จากโรงของเก่านะครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ผมว่าสภาพมันก็ยังโอเคครับ แต่ผมไปไม่ทัน คือมาได้มาแค่นี้จริงๆ ผมเสียดายบอร์ดมันมากเลยครับ บอร์ดบลูทูธ แต่มันมีแค่นี้จริงๆครับ ก็ต้องตามสภาพ แต่มันมีแบตเตอรี่ กับ ลำโพง2ตัว ผมซื้อมาในราคา 5 บาท โอ้โห ผมคุ้มแล้วครับ ก็จะรอบหน้าจะเอาแบตเตอรี่ตัวนี้ออกมาแล้วเอามาทำเป็นประโยชน์ อะไรสักอย่างครับ จะเอามาประดิษฐ์อะไร เพื่อนๆก็ถ้าคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่ว่าจะไม่พลาดข่าวสารครั้งหน้านะครับผม แต่อันนี้ก็วันนี้ก็จะมาทำ เป็น เสียงซาวนะครับ คือเสียงกลางของลำโพง ซับวูฟเฟอร์ตัวเล็กตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้มันต้องใช้สายแจ็คครับ นี่นะครับ สายแจ็คเสียบ แต่ ลำโพงบลูทูธตัวนี้มันไม่มีสายแจ็คนะครับ แต่ก่อนมันเคยใช้งานกับบอร์ดบลูทูธมานะครับ แต่อันนี้ผมจะมาแปลงนะครับ ก็คือเอา หาสายหูฟังเก่าๆ แต่มันมีที่ผมแบบ ตัดไปแล้วนี่ แต่เดี๋ยวนะครับ มันมีอยู่เนาะ นี่ไง ใช่ป่ะ ใช่ครับ นี่ อ๋อ เจอแล้ว นี่ครับ อันนี้ใช่เลย สายหูฟังครับ มี3สาย อย่างแรก ผมก็ต้อง ชาร์จสักครู่นะครับเพื่อนๆ ผมก็ ไม่ออกแล้ว ก็ต้องปอกให้มันยาวๆหน่อยนะครับผม เพื่อที่ว่าจะได้สะดวกในการแบบทำให้มันดังนะครับ นี่ครับพอได้มาประมาณนี้ก็แยก ออกจากกันนะครับผม ครับ ก็จะประมาณนี้ วิบวับวิบวับวิบวับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผม มาเปิดเพลงกันสักหน่อยดีกว่าครับ อ๋อ นี่ครับสายแจ็คไม่ได้เสียบนะครับผม นี่ อันนี้ก็มีแต่เบสอย่างเดียวนะครับผม มีแต่เบสอย่างเดียวนะครับ ก็คือเสียงกลางอยู่นี่ครับกำลังจะทำนะครับผม ตอนนี้ก็ ฟังเสียงเบสไปก่อนนะครับ นิ่มๆนะครับผม กล้องสั่นไหมเนี่ย โอ้ย ไม่สั่นนะ คงไม่ดังจนเกินไปเนาะ สักครู่นะครับ อันไหนที่แบบเอามาทำอะไรได้ก็ จับมาโมหมดแล้วครับผม อยู่ว่างๆนะครับ แต่เพื่อนๆคนไหนชอบก็ ลองทำดูนะครับผม ไม่เสียหายครับ ก็เหมือนกับ ชีวิตไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ถ้าไม่หยุดค้นหาตัวเองนะครับผม ชิวๆครับงานอดิเรกนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ผลงานเอาไว้ครับ ใจเย็นลูกใจเย็น เฮ้ยเบาเบาดิเบา เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นสายดิน แต่อันนี้คือมันจะเคลือบอะไรมาสักอย่างครับ มันต้องลนไฟครับ ถ้าไม่ลนนะ มันจะแบบไม่ติดอะครับ ก็คือแบบถ้าไม่ลนไฟให้มันไหม้ครับ มันก็จะไม่ติดอะ เอาในไม้ก่อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็ใช้ดินร่วมเลยนะครับ สองตัวนี้ ก็จะเป็นดินร่วมนะครับผม แต่สีแดงขาวต้องแยกกันนะฮะ แต่ถ้าเป็นสีดำก็เป็นดินนะครับ ก็ใช้ร่วมกันไปเลยครับ เพราะมีเส้นเดียว ก็จะประมาณนี้นะ ก่อนส่งท้ายก็ต้อง กาวร้อนนี่แหละครับ กาวแท่งครับ ก็คือมันต้องใช้จริงๆครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดจากกันนะครับผม ขี้เกียจมาต่อบ่อยๆครับ <laughs> เพราะผมก็ไม่ว่างขนาดนั้นครับ แค่แบบไม่ให้มันหลุดก็พอนะครับผม ฟับแต้มแบบบางๆนะครับผม ก็คือสายพวกนี้มันมาชนกันไม่เป็นไรอยู่แล้ว พวกเนี้ย ก็คือ มันชนกันมันไม่สามารถที่จะช็อตกันได้นะ เพราะว่ามันเคลือบอะไรมาสักอย่างเนี่ยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ แต่ถ้าผมไม่เผาเนี่ยครับ มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ นี่เราก็มาลองดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม อันนี้เบสอย่างเดียวนะครับ นี่เบสอย่างเดียวครับ นี่คือเบสอย่างเดียวนะครับผม แต่ผมจะเสียบเข้าไป โอ้ยเย็ดโจ้ ประมาณนี้นะครับผม มันจะดังไปครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลำโพงนี้ก็คือเสร็จไปแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วเรามาดูที่ตอนแรกที่เราทำที่ชาร์จกันนะครับผม ตอนนี้ผมว่าก็น่าจะติดแล้วล่ะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ถ่านก้อนเดิมนะครับผม เสียบไป ฟับ อุ้ย ลำโพง เอ้ย ลมติดอะ โห ไม่ต้องซ่อมนะครับผม ใช้ได้ โอเคเลย ก็จะประมาณนี้ ครับ ฮั่นแน่ เย็นไหมครับเพื่อนๆ พอจะได้ยินเสียงลมไหม โอ้ แจ๋วเลยอ่ะ โห เย็นนะเนี่ย ชอบเลย แจ๋วแจ๋ว แต่เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมก็ ทำอะไรต่อเลยนะ เอาเป็นว่า คลิปมันจะยาวไปนะครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอ จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมขอไปแบบ เป่าพัดลมเย็นๆหน่อยนะครับ โห เย็นมากอ่ะ เย็นนะเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดเลย คือแบบ2ชิ้นนี้ในราคาที่แบบว่าผมซื้อมาจากร้านของเก่าก็คือ10 บาทนะครับผม แจ๋วแจ๋ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย